เบลล่าควงคุณแม่ทำบุญสะดุดตาแคปชั่นแฟนๆส่งกำลังใจเพียบ เป็นอีกหนึ่งซุปตานางเอกดังอย่างเบลล่าราณีแคมเปญ โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานหลากหลายด้านของเธอมากมายผ่านจอแก้ว โดยเราจะเห็นว่าเธอนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่สวยและเก่งมากๆทัศนคติก็ดีจนมีแฟนคลับหลงรักเธอทั้งประเทศ ล่าสุดเบลล่าโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมเบลล่าแคมเปญหลังควงคุณแม่ไปทำบุญนอกจากภาพสวยๆที่เราได้เห็น แต่งานนี้ทุกคนสะดุดตาไปที่แคปชั่นที่ระบุว่าธรรมะจัดสรรให้ได้มาเจอกันนำบุญมาฝากนะคะ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงคอมเมนต์อีโมจิหัวใจรัวๆและแฟนคลับคอมเมนต์ส่งกำลังใจ ขอให้คุณเบลพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ราณีคือโน 0.1 เสมอครับขอให้พี่เบลเจอเนื้อคู่ไวๆค่ะ พี่เบลกับวัดเหมือนเปลี่ยนวัดเป็นวิมานบนสวรรค์เลย นางฟ้าชัดๆ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุค่ะ รักนะคะเป็นต้น